กรรมของคนมันแรงกว่าที่คิดนัก หญิงสาวผู้หลงในราคะ ใช้ความงามล่อลวงพระแก่ให้ล่วงศีล ทั้งสองหลงมัวเมาในบาปจนลืมตัวลืมธรรม คืนหนึ่งขณะทำชั่วกลางกุฏิเสียงระฆังวัดดังขึ้นเอง ทั้งคู่สลบคาที่ ตั้งแต่นั้นมาร่างยังหายใจ แต่จิตของเขาหลุดออกไปกลายเป็นเปรตเฝ้าวัด กลางคืนเห็นเงายักษ์ชายหญิงเดินควงกันเหนือหลังคา แต่พอรุ่งเช้าทั้งสองกลับนั่งหัวเราะอยู่ข้างถังขยะ สกปรกหม่อมแมมเหมือนคนบ้า บาปมันไม่ฆ่าคนตายเสมอไปหลานเอ๋ย บางทีมันแค่ดึงวิญญาณออกไปก่อน ให้ร่างอยู่รับทุกข์แทน จบแล้ว หญิงเล่นพระ พระเล่นสีกา ถึงจะยังไม่ตาย พวกเขาคือเปรต อย่าลืมติดตามตาเฒ่าเอาไว้นะ สวัสดี